สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน นะครับผม ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ อีกหนึ่งคลิปกับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ปาฏิหาริย์นะครับจะเกิดกับผู้ที่ศรัทธาที่มีความเชื่อในสิ่งที่ดีนะครับ ก็สวัสดีสมาชิก นะครับผมที่สนับสนุนนะครับแบบกับทางช่องเรานะครับ ทุกระดับเลยนะครับเนาะและก็ขอย้ำกันอีกครั้งเหมือนเดิมว่านะครับ สมาชิกที่จะสามารถนะครับ ดูนะครับดูคลิป ก่อนท่านอื่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ระดับนะครับ ก็อ่านดูก็ได้นะครับเนาะก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็3ระดับนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ แฟนตัวยงสูตรพิเศษนะครับ แฟนพันธุ์แท้สูตรพิเศษ และก็ ไดมอนด์นะครับ คือระดับสมาชิกเนี่ยนะครับ สามารถ อัปเดตได้ นะครับ คือมีระยะเวลาก็ 30 วัน นะครับ 30 วันก็ตัดนะครับ ก็ตัดแล้วก็ สมัครเป็นสมาชิกใหม่ได้นะครับ คือจะอยู่ลำดับไหนก็ได้นะครับ ไม่มีว่า อยู่นี้แล้วก็ต้องอยู่ตลอดนะครับ มัน ไม่ได้ฟิกอย่างนั้นนะครับ มันอยู่ที่รายเดือนแล้วก็ไม่ถึงเดือนแล้วก็สามารถอัปเดตขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แต่อัปเดตลงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าเลย 30 วันไปแล้วมันก็จะอัปเดตลงมาได้นะครับ เขาเรียกว่าดาวลงมาได้ นะครับ ผมก็ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ถ้าใครนะครับทำไม่เป็นนะครับ หรือลำบากหรือว่าต้องมันยังไงเอ่ยต้องให้คนนั้นคนนี้นะครับทำให้ ไม่ต้องนะครับผมเนาะไม่ต้องไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรก็คือทุกคลิปที่ผมทำนะครับ อยู่ที่วิจารณญาณทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ย้ำว่านะครับ คำเตือนเลยนะครับว่าให้ รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ พิจารณาที่จะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น นะครับผมเนาะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ผมทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย นะครับ ผมตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและการวิเคราะห์ย้อนหลังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เพราะว่านะครับ ทั้งสูตรและก็การวิเคราะห์ไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลสลากนะครับ ทุกสูตรผมจะตั้งข้อสังเกตให้นะครับ ตั้งข้อสังเกตให้ในแต่ละคลิปนะครับนำไปวิเคราะห์ด้วยนะครับ คิดตามไปด้วยนะครับ ก็เหมือนเราเรียนหนังสือเลยครับ สมมติว่าครูสอน1บวก1เนี่ย ครูเขาสอนว่า1บวก1ได้2นะครับแต่ถ้าเขาถามว่า1บวกกัน3ครั้งมันจะได้เท่าไหร่ ถ้าเราไม่คิดเราไม่ได้ตั้งข้อสังเกตไปมันก็จะไปไม่ได้นะครับบางทีผมอาจจะพูดไม่หมดทั้งที่มันออกมันตรงตามที่พูดนั่นแหละตามที่บอกไปนั่นแหละแต่ผมก็อาจจะพูดไม่หมดนะครับแค่พูดแบบนี้คนก็บอกว่าพูดยาวแล้วบางคน นะครับผมจะเป็นในแบบสไตล์ที่พูดนะครับไม่อยากให้เครียดนะครับถ้าเครียดแล้วมันคิดไม่ออกนะครับถ้าคิดออกปุ๊บเราต้องเขียนนะครับถ้าคิดออกปุ๊บเราต้องทำคลิปทันที นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ความคิดดีๆนะ มันพลาดหรือมันลืมนะครับผมนี่แหละจะลืมเองไม่ใช่ใครเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับเป็นคู่ดับล่างนะครับ คู่ดับล่าง นะครับปีนี้ก็ หลุดงวดเดียวนู่นเดือนกุมภานะครับนี่มาจากตัวนี้ เห็นไหม 80% ขนาดผมให้แค่ 80% ยังมาเลยมา 14 ด้วยนะครับ คือนะครับที่ดีใจอีกอันนึงนะครับที่ดีใจอีกอันนึงนะครับใครตามตัวนี้ นะครับผมตั้งใจทำนะผมบอกเลยว่าสูตรของผมผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือไปดูที่อื่นมาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับสูตรไหนที่เดินยาวๆเข้าใจไหมครับเดินยาวมาปึ๊ดแล้วหลุดปั๊บเนี่ย ผมไม่ทิ้งแน่ๆงวดต่อมาผมจะทำต่อแล้วเขามีโอกาสเข้าถึง 90% นี่มาดูนี่ครับสูตรเนี้ย เป็นไงครับ ปี65ครับเห็นไหมยาวมาตลอดเนี่ยผมเขียนบอกว่า ผมเริ่มใช้งวดนี้ปึ๊ดเราก็ได้รับผลประโยชน์ไป2งวด นะครับนี่เห็นไหม นะครับมาปึ๊บมาหลุดงวดหนึ่งทั้งที่เขาเดินยาวมานะมันเข้าตามที่ผมพูดไหมนะครับมันเข้าตามเทคนิคที่ผมพูดไหม นะครับฟึบหลุดปั๊บผมไม่ทิ้งเห็นไหมทุกคนจำได้ไหมผมบอกผมไม่ทิ้งนะครับได้นี่ครับเป็นไง เป็นไงครับ และส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เลขชุดนี้8คู่อมตะเนี่ย8คู่บนเนี่ยเขาจะออกตรงๆมีงวดเดียวที่ออกตัวกลับก็คือ0770งวดนั้นก็ออกตรงๆกลับมาก็417ที่เราถูก3ตัวกันนะ417ตรงๆอ่ะ นะครับนี่มาหลุดปุ๊บนะผมก็เลยไม่ทิ้งและงวดที่มันหลุดเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตให้ด้วยว่ามันมีโอกาสหลุดเพราะถ้า2สูตรกันชนกันมาแบบนี้มีโอกาสหลุดจริงนะครับและผมบอกว่ามีโอกาสเข้าด้วย 90% เข้าจริงๆผมยินดีด้วยนะครับกับสูตรนี้ นะครับแล้วเอาสูตรนี้ไปตัดแต้มมันก็เป็นที่มาของเลขชุดนี้ไงครับ เนี่ย มันก็เป็นที่มาของเลขชุดนี้ เมื่อวานนะครับ เนี่ย หลักสิบมันคือ0ใช่ไหมล่ะไล่ไปอ่ะ นี่ครับ นะทุกคน นี่ไงครับ เป็นที่มาจากเลขชุดนี้ครับ เนี่ยผมเอามาตัดแต้ม2ตัว นะครับแต้ม2ตัวบนคือนี่1 2 3เห็นไหมครับ เนี่ยผมก็เอามาตัดกัน เนี่ย เห็นไหมครับ ตัดกันเหลือกี่คู่เนี่ยครับ 92 93 94 02 03 เป็นไงเหลือ5คู่เอง นะครับ เหลือ5คู่เอง เนี่ยถ้าเอามาตัดแล้วก็รอติดตามดูนะครับแต่ผมจะไม่ทำลัดนะครับผมก็จะทำไปตามสเต็ปคือแบบว่า นะครับ ล่างก่อนงวดที่แล้วผมก็ทำล่างก่อนนะครับเสร็จล่างแล้วผมก็ค่อยขึ้นไปบนนะครับผมจะไล่เป็นสถิติเป็นอันนี้ไปแล้วก็จะเทียบให้ดูเทียบจากสูตรที่ทำก่อน เทียบกันดูนะเผื่อมันเข้าในชุดนี้ปุ๊บมันก็ได้เชื่อผมแต่ครับว่าคนที่เขาตามกันมานะเขารู้วิธีการเทคนิคการดูอยากให้ดูทุกคลิปนะครับว่างค่อยมาดูก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาดูแค่สุดท้ายนะครับส่วนสมาชิกนะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับถ้าอันไหนที่ คิดว่าเด็ดนะคิดว่าน่าจะโอเคนะครับผมก็จะบอกนะครับมันก็เข้าชุด3ตัวชุดเต็มอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำอีกนะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกวันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกนะครับชุด3ตัวเต็มมันเข้าอ่ะ เรามาดูคู่ดับล่างกันนะครับผมบอกแล้วอย่าด้อยค่าเลขดับสำหรับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับอย่าด้อยเลขดับเลขดับเดินดีงวดนี้ดับหลุดแค่หลัก10ล่าง และก็หลักร้อยครับนอกนั้นดับอยู่ทั้งหมด ดับประมาณเกือบ30สูตรนะครับ เรามาลุ้นกัน14เนาะทุกคน14นะ มาดูเลขตัวนี้มันมาจากไหนมันก็มาจากนี้ไงครับ เลขชุดนี้นะครับผมก็ได้บอกไปอยู่แล้วว่า จะมาหลักหน่วยถึง 80% นะครับผมดูจากสถิตินะครับ นี่คือสถิติที่มีประโยชน์ เรามาดูกันว่านี้ จะได้ตัวไหน14โอ้หมึกทะลุเลย แบบนี้แหละเนาะครับเลอะๆอย่างเงี้ยขอให้มันเข้านะครับ มาทั้งคู่เลยโอ้โห ผมอุตส่าห์ตั้งเขาเรียกว่าตั้งข้อสังเกตให้ว่าระวังนะระวังมันจะมาคู่อีกหรือเปล่ามาคู่จริงๆเลยทุกคนเอ้ยมาวินกันด้วยนะครับมาคู่วินกัน จับคู่กันในนี้นะแต่มันหลายตัวไง6ตัวผมก็เลยไม่อยากให้โฟกัสมันมากมันหลายคู่นะครับถ้าไปกลับเนี่ย หลายคู่กว่าที่ผมทำปักหลักอะนะครับ ตัวเดียวโดดๆอาจจะไม่เข้า นะครับเข้ายากนะครับ คนที่เขาอยู่ในสายนี้เขาน่าจะรู้นะครับตัวเดียวโดดๆวัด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 ไปวัดมา 3-4 งวดยังไม่เข้านี่ก็เจ็บหนักแล้วครับ สู้แบบ บวกน้อยแต่บวกนะเข้าใจไหมนะครับบวกน้อยแต่บวกนะนี่ดีกว่านะครับ <coughs> งวดนี้นะครับผม5 6 8 0 2และ4ปึ๊บปึ๊บ6 8 0 2 4โอเค นี่ก็คือของวันที่16ทีนี้มาทำคู่ดับเดี๋ยวค่อยย้อนมาดูกันว่า มีโอกาสจะมาหลัก10หรือมาหลักหน่วยหรือไม่ ผมคิดออกแล้วในใจผมเนี่ยผมคิดออกแล้วในใจผมในเลข6ตัวนี้ถ้ามาอีกนะและผมคิดว่าน่าจะดับอยู่เหมือนเดิมแต่จะ มาเข้ากันแบบนี้ จะมา2ตัวเลยหรือไม่เนี่ย ก็อีกเรื่องนึงต้องไปรอดูสูตรอื่นด้วยนะครับใครชอบสูตรไหนก็เลือกได้ครับผมถึงทำแยกผมถึงไม่รอทำใบเดียว นะครับ ตัวเลขที่ไม่มีใน6ตัวนี้ก็จะเป็น1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่1 3 7 9เลขพวกนี้ชอบเป็นเลขที่คู่กันมากนะเอาจริงถ้าพูดถึงเลขคี่ที่เลขกำลังแรงๆอะเลขกำลังแรงๆที่เป็นเลขคี่นะมันก็จะมีนี่แหละครับ1 3 5ไอ้1 3 7 9 5นี่ไม่ถือว่ากำลังแรง5นี่ถือว่าเป็นกำลังอ่อน นะครับเลข5ถือว่าเป็นกำลังอ่อนเป็นเลขมงคลนะครับแต่1 3 7 9นี่เลขแรงมากนะครับยิ่ง3 3 7 3 1อย่างเงี้ย นะครับแต่เลขที่กำลังอิทธิพลเหนือสุดก็คือ79อันนี้พูดถึงเรื่องกำลังเลขไปอีกนะครับ79นี่ดีนะครับ79นี่ดีบอกเลย นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้พูดถึงกำลังเลขมานี่มาเทียบกันดู ที่จะดับ1 3 3 1 1 7 7 1 1 9 9 1 3 7 7 3 3 9 9 3แล้วก็7 9 9 7 1 1 3 3 7 7และก็99นะครับนี่คือคู่ดับนะครับของวันที่16นะครับถ้าจะให้ผมให้เปอร์เซ็นต์นะผมก็คิดว่า 80-90% ที่จะดับอยู่ ถ้าดับไม่อยู่ถ้าใครชอบเลขในนี้ นะครับก็แล้วแต่วิจารณญาณผมเป็นเพียงผู้คำนวณสูตรให้ดูนะครับ คำนวณย้อนหลังด้วยนะครับไม่แม่นครับขอแม่นหลังออกแล้วกันนะครับเพราะถ้าบอกว่าแม่นก่อนออกเนี่ยมันเป็นการที่เกินไป มันไม่น่าใช่อะสำหรับผม ทีนี้มาดูกัน ผมบอกว่าสูตรนี้มันมีโอกาสดักว่าดัก10กับหน่วยถูกต้องไหมเดี๋ยวนะมาดูกันนะครับ ตำรามีเยอะครับ เราต้องนำมาใช้ประโยชน์ บางทีก็ น่าจะทิ้งไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งเพราะว่า มันมีดีของแต่ละสูตรเขามีดีของเขานะครับ ผมก็ไม่อาจที่จะทิ้งได้ นะมันน่าจะอยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้อยู่ในนี้เห็นแล้ว เล่มรวมนะครับ นี่เล่มแรกนี่เลย Unlimited นะครับ หาซื้อไม่ได้เล่มนี้ทำให้ทุกคนปังบุริเย่มาสักกี่งวดจำได้ไหมล่ะครับผมเคยทำเข้า3ตัวบนใน3งวดติดเนี่ย นี่ดูจนสีหมึกเปลี่ยนนะครับดูตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะสูตรเก่าก็ยังอยู่ในนี้นะครับ นี่ไง เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าผมมาเพิ่งเขียนนะสูตรเก่านะครับ อย่างว่านะดูดีๆ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้มาหลักหน่วย2งวดแล้ว61แล้วมา53ถ้ามาหลักหน่วย2งวดแล้วเนี่ย นะครับ ถ้ามาหลักหน่วย2งวดแล้วเนี่ย มีโอกาสจะมาหลัก10นะครับดูดีๆนะปี65นะครับดูปี65นะครับ มาหลักหน่วย เห็นไหม17เนี่ยเอาปากกาชี้ให้ดูนะครับ มาหลักหน่วย2งวดเว้น1งวดหน่วย2งวดเว้น1งวดหน่วย2งวด เว้น1งวด หน่วย2งวดเว้น1งวด หน่วย1งวดหน่วย2งวด งวดนี้น่าจะมาหลัก10มาหลัก10เนี่ยไม่ได้หมายความว่าหลักหน่วยจะไม่มานะครับ ไม่ได้หมายความว่าหลักหน่วยจะไม่มาหลักหน่วยก็อาจจะมาด้วยเหมือน2งวดที่ผ่านมานี้ นะครับ ผมขออนุญาตเลย นะครับ ผมคิดว่านี่ 80% นะครับปีนี้มันจะเป็นแบบนี้เลย ยังไม่เคย เขาเรียกว่ายังไม่เคยพลาดเลยจากการดักแบบนี้นะครับหลักหน่วย2งวดเว้น1งวดหน่วย2งวดเว้น1งวดหน่วย2งวดเว้น1งวด นะครับไม่เคยมีหลักหน่วยงวดเดียวเลย นะครับนี่หลักหน่วยมันครบ2งวดและ1งวด2งวด ถ้าตามสถิติเส้นทางเดินของเขางวดหน้าก็จะมาในหลัก10ที่แน่ๆคือมาในหลัก10ประมาณนี้นะครับเข้าใจไหม ประมาณนี้ถามว่ามาหลัก10เนี่ยเคยมาต่อเนื่องกันกี่งวด เห็นไหมเทียบให้ดูอีกเลยเนี่ย ปีนี้นะเอาเฉพาะปีนี้ หลัก10นะครับ โอ้นับไม่ได้เลย เนี่ยมันจะไป ดักง่ายคือดักหลักหน่วย ฟึบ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  มาหลัก10เว้น2งวดนะอันนี้มาหลัก10ใช่ไหมเว้น1งวดมาหลัก10เว้น1งวดมาหลัก10แล้วก็มาหลัก10 3งวดเลย มีโอกาสมาคู่ครับ ดูดิถ้าสมมติมาคู่มายังไงบ้าง ปีนี้สถิติไม่เคยมาคู่แบบ2งวดติดเลยนะครับมีงวดนี้มา2งวดติดมีโอกาสอีกเลยครับ นะครับ ผมว่ามีโอกาส มาหลักหน่วยกับหลัก10พอกัน นะครับตอนนี้ยืนกลาง นะครับ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือการวิเคราะห์ย้อนหลังนะครับ ทางเดินของสูตรนี้เขาเดินมาแบบนี้ นะครับมีโอกาสมา2ตัวครับแต่ผมคิดว่าผมชอบหลัก10มากกว่าหรืออาจจะมาแค่หลักหน่วยก็ได้นะเราอย่าไปซีเรียสตรงนี้นะครับ เราอย่าไปซีเรียสตรงนี้แต่ผมบอกมา2งวดก็มา2งวด นะครับหรือจะวินกันในนี้ก็ได้นะครับไม่ได้ไปซีเรียสมันอยู่ที่วิจารณญาณเรานะครับอยู่ที่เราจะชอบตัวไหนนะครับมันก็ต้องรอสูตรอื่นด้วยเนาะนะครับเข้าใจนิดนึงนะครับผมไม่อยากให้แบบว่า ผมไม่อยากให้ปักใจเชื่อจนเกินไปเพราะเราอยู่กับปัจจุบันนะครับที่มันจะออกนั่นมันคืออนาคต นะครับอยู่ที่ลูก <laughs> ก็เรียกว่าอยู่ที่ลูกบอลและภาชนะพลาสติกทรงกลม นะครับลูกไหนจะร่วงลงมาและเปิดโบ๊ะขึ้นมาจะตรงกับเราหรือไม่ขอให้ตรงนะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับใครอยากจะ สมัครเป็นสมาชิกสนับสนุน support เราก็ได้เลยด้านล่างนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปแต้มครับผม แต้มครับมาแต้มมาจะไม่หลุดนะครับมารอดูกันขอบพระคุณสวัสดีครับ